แบรนดอน ฉันขอสาบานเอาไว้เลยนะ ถ้าเธอทิ้งฉันแล้วก็ ฉันขอสาบานเอาไว้เลย ฉันจะทำสิ่งที่เลวร้ายมากๆ และเธอจะต้องรับผิดชอบ เพราะเธอนั่นแหละแบรนดอน เธอจะมีชีวิตอยู่ได้ไหม ถ้าต้องมีความรู้สึกผิดติดตัวอยู่แบบนั้น พอรู้ว่าฉันจะทำอะไรบ้าๆ แล้วเธอยังกล้าออกจากห้องนี้อยู่อีกเหรอ ทีน่า เธอตะโกนเสียงดัง พร้อมกับดึงชายเสื้อของแบรนดอนด้วยความหมดหวัง นี่ปล่อยฉันเถอะทีน่า เธอเสียสติไปแล้วหรือไง เขาพูดตอบ พร้อมกับผลักเธอออกไป แล้วรีบวิ่งหนีออกไปจากอพาร์ตเมนต์ ทีน่านอนกอดเข่าร้องไห้อยู่ที่พื้น เธอรับรู้ได้แต่ความเจ็บปวดของหัวใจที่แตกสลาย ทำไมเขาต้องทิ้งฉันไป ทำไมฉันถึงไม่ดีพอสำหรับเขานะ เขาต้องมีคนอื่นแน่ๆ ฉันว่าแล้วเชียว ให้ตายเถอะ เธอรีบลุกขึ้นแล้ววิ่งไปเปิดคอมพิวเตอร์ของแบรนดอน และพยายามสุดความสามารถเพื่อจะล็อกอินเข้าสู่ account โซเชียลมีเดียของเขาทั้งหมด รหัสผ่านไม่ถูกต้อง รหัสผ่านไม่ถูกต้อง โอ๊ย บ้าจริง เธอคว้าคอมพิวเตอร์เครื่องนั้น แล้วเขวี้ยงมันไปยังอีกมุมห้อง มองดูมันหักออกเป็นสองท่อน ฉันรู้ว่าเขาต้องไปเจอนางนั่นแน่ๆ ฉันรู้ว่าเขาต้องไปอยู่กับมันแน่ๆ ทีน่าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วเข้าไปที่หน้าอินสตาแกรมของแบรนดอน ฮะ ถูกบล็อกอย่างนั้นเหรอ นี่เขากล้าดียังไง เธอคว้าเสื้อโค้ทแล้วรีบไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขาทันที เพราะเกรงว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดมันกำลังจะเกิดขึ้น แต่แล้วความทรงจำเก่าๆ ก็หวนกลับมาหาทีน่า ฉันจำได้ว่าเคยเดินผ่านตรงนี้กับแบรนดอน และเธอก็ยังจำได้ว่าเธอรู้สึกแย่มากแค่ไหนในวันนั้น เพราะแบรนดอนบอกเธอว่าเธอเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง แต่ก็ช่างมันเถอะ ทีน่าหยุดนึกถึงความทรงจำนั้น แล้วเร่งฝ่าเท้าให้เร็วขึ้น เพื่อที่จะตามแบรนดอนให้ทัน แต่ก่อนที่ทีน่าจะถึงอพาร์ตเมนต์ของเขา เธอก็เหลือบไปเห็นร้านอาหารร้านโปรดของแบรนดอนที่อยู่ฝั่งตรงข้าม พวกเขามักจะมาทานอาหารที่นี่ด้วยกันอยู่เสมอ มันเป็นร้านที่แบรนดอนมักจะเสนอเป็นตัวเลือก เธอมองเข้าไปและคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่เคยได้มี ก่อนที่จะเห็นภาพเหตุการณ์ที่เลวร้ายอยู่ที่หางตาของเธอ แบรนดอนนั่งอยู่ตรงนั้น เขาอยู่กับมิเชล เพื่อนสนิทของเขา พวกเขากำลังนั่งจิบไวน์อยู่ตรงบริเวณบาร์ ทีน่ารู้สึกเหมือนว่าเธอกำลังโดนบีบเข้าอย่างแรงที่หัวใจ และท้องไส้ของเธอก็เริ่มปั่นป่วนไปหมด เธอพยายามบังคับร่างกายไม่ให้ล้มไปกองกับพื้น ฉันว่าแล้วเชียว เขามักจะเลือกอยู่กับมิเชลมากกว่าฉันมาโดยตลอด เขาตกหลุมรักนางนั่น ทีน่า เธอรูดซิปเปิดเสื้อโค้ทของเธอ และรีบวิ่งเข้าไปในร้านอาหาร ดวงตาของเธอตอนนี้กำลังลุกร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ เธอทำแบบนี้ได้ยังไง นี่เธอ เธอมาทำบ้าอะไรที่นี่ฮะ ทีน่า นี่อย่าบอกนะ ว่าเธอสะกดรอยตามฉันมาเหรอ เปล่านะ ฉันมาเจอเธอต่างหาก ฉันจะมาพูดคุยกับเธอ เพื่อให้ทุกอย่างมันจบลงด้วยดี เธอเข้าใจความหมายฉันแล้วหรือยัง ที่บอกว่าเธอมันไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เป็นพวกเสียสติ เธอมันบ้าไปแล้ว เขาลากตัวเธอออกไปข้างนอก มองเข้าไปในตาของเธออย่างลึกซึ้ง แล้วก็พูดว่า ฟังฉันนะทีน่า ฉันรักเธอมากที่สุด มากกว่าใครคนอื่นเลย แต่ทุกวันนี้ฉันต้องมองดูเธอกลายเป็นผู้หญิงที่ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง และต้องทนทุกข์อยู่ตลอดเวลา เหมือนฉันไม่รู้จักเธอเลย และบอกตามตรงนะ ฉันเหนื่อยมากๆเลยล่ะ ฉันไม่เอาอีกแล้ว พอเถอะนะทีน่า เธอกลับไปซะเถอะ แต่ทีน่าก็ไม่ยอมกลับไป และเธอก็ไม่ยอมปล่อยให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ พอกันที ฉันจะไปบุกบ้านนางมิเชล ฉันจะต้องไปเจอนางนั่น ที่ทำให้ความรักของฉันต้องพังทลายให้ได้ เวลาผ่านไปสองชั่วโมง ทีน่าเฝ้ามองดูมิเชลเดินกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเธอ และติดตามเธออย่างเงียบนิ่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ เธอกำลังมองดูมิเชลที่เดินมาจนถึงอพาร์ตเมนต์และไขกุญแจเข้าไปในห้องหมายเลขหนึ่งบี แกมีความสุขมากไหมฮะนางตัวดี จอมสร้างความร้าวฉาน แกมีความสุขมากไหมที่ได้นอนบนเตียงของแฟนชาวบ้าน แกมีความสุขมากไหมที่ได้ทำลายความสัมพันธ์อันสมบูรณ์แบบของคนอื่น เธอกรีดร้องสุดเสียงและตบขอบประตูของมิเชลเข้าอย่างแรง มิเชลเธอตกใจจนหน้าซีด เธอยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น และมองทีน่าทั้งน้ำตา ทีน่า แบรนดอนกับฉัน เราเป็นแค่เพื่อนกันนะ อันที่จริง แฟนของฉันก็อยู่ที่นี่กับฉันด้วย ทีน่าเหลือบไปเห็นผู้ชายที่ยืนอยู่ทางด้านหลังของเธอ เออคือ ฉันขอโทษจริงๆ เธอรีบหันหลังกลับไป แล้ววิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เธอรู้ตัวแล้วว่า เธอเป็นยายงั่งขนาดแท้เลยทีเดียว ทีน่าเดินกลับบ้านในคืนนั้น พลางคิดถึงความสัมพันธ์ทั้งหมดของเธอกับแบรนดอน เธอนึกขึ้นได้ว่าเขารักเธอมาโดยตลอด ทั้งจูบเธอ ทั้งกอดเธอ แต่แล้วเธอก็นึกถึงตอนที่เขากลับบ้านมาดึกดึกดื่นดื่นๆ แล้วก็โกหกว่าเขาไปเจอใครมา และก็จำได้ว่าเขาโทษเธอว่าเป็นพวกที่คิดมาก แถมยังเสียสติอีก ก็แบบว่าเธอก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เธอดึงสติตัวเองกลับมา และพบว่าปัญหาของเธอนั้นมาจากการที่เธอไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกๆคนก็ล้วนมีความรู้สึกเศร้า และไม่มั่นใจในตัวเองในบางครั้ง แต่ถ้าความรู้สึกนั้นคงอยู่นาน ก็จะกลายเป็นความวิตกกังวลที่ฝังรากลึกอยู่ในใจได้ เธอนึกถึงสิ่งสำคัญบางอย่าง ที่เคยมีคนบอกเธอไว้เมื่อนานมาแล้วว่า การพัฒนาความสัมพันธ์นั้นมักจะต้องควบคู่ไปกับการสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าเราไม่รักตัวเอง แล้วใครจะมารักเราได้ ความเชื่อมั่นและความมั่นใจในตัวเอง ไม่ได้เกี่ยวข้องแค่เฉพาะกับตัวเราเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบที่ยิ่งใหญ่มาก ทั้งต่อความสัมพันธ์ของเรา และต่อกับคนรักของเราเช่นกัน และจำเอาไว้ให้ขึ้นใจว่า ความผิดพลาดของเราไม่ได้กำหนดตัวตนของเรา เพราะมันยังมีเวลาและโอกาส และพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นอยู่เสมอ